no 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 hey hey เอ้ยสวัสดีจ้าอุ้ยมันมีคนเข้ามากันไวจังเลยเข้ามากันไวไว สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับไม่ได้เจอหนะ้าเจอตากันเลยนะครับทุกๆคนอืมเฮ้เขาบอกว่าขอบคุณผู้ต้มาฟินเพจจริงๆแล้วว่ามีคนช่วยผมทําด้วยนะครับนี่ก็คือคนนี้น้องปั้นสวัสดีครับเอ้คุณโชว์มเมนคุณเหรอ คุณไหนขอดูร <Techn Pokémon> ูปเมย์ค <en 〇> ุณหน่อยขอดูรูปเมย์คุณหน่อยเขาบอกว่าสุกนอนเด็กได้ค่ะฝนตกไหมอยากจะรู้ว่าตรงที่เธอนั้นมีฝนตกไหมในนี้ในนี้มีทีมพูโตบ้างไหมครับในขอเสียงแบบใครขอเสียงคนแบบนแฟนคลับพูโต้่อยได้ไหมครับ มีทีมผูตโตไหมหรือในนี้มีแต่ทีมขาสั้นทำไมคุณลูกเรียกลูกผมแบบนั้นเลี้ยงเขาจริงๆอับผมหลายครั้งสองตัวแต่ผมค่อนข้างเอไปทางผ <c oughs> ูตโตมากกว่าความความพูดของแบงค์บอกอะไรเลยยากนะครับ <c oughs> <c oughs> ดูจากการลงรูปดูจากการลงรูปคือถ้ามีลูกมาพี่เนี่ยจะต้องเป็นผมที่แย่งโทรศัพท์มาลงนะครับเอาเฟนนีรับทีมลุงพุ่นโลอ้ยแต่ส่วนมากมีเอ้ยนี่ก็พอๆกันเลยนะทีมมัฟฟินทีมผูโตอะไรเงี้ยจริง ก็บอกว่ามีคนเลือกไม่ถูกสักทีมก็จริงน่ารักคนละแบบอย่างมาฟินก็จะน่ารักแบบผู้หญิงเนี้ยแต่พูโตจะเป็นแนวขายตลกเลยสายว่าืมผูโตจะเป็นสายผมเมมพี่ภูครับผมพูดจริงๆอะผมถ้าเทียบหนึ่งร้อยผมอาจจะเป็นแบบห้าสิเอ็ดสีสิบเก้าจริงๆพี่ภูเนี่ยมีลูกที่อยากให ผมบอกแล้วผมห้าเอ็ดสี่เก้าฟูโตห้าเอ็ดมาฟินสี่เก้าจริงๆหักทั้งคู่ครับหลักทั้งคู่เลยแต่อาจจะเอ็นไปทังพูโตนิดนึงเพราะพูโตมาก่อนใช่เห็นไหมบางคนเขาบอกเขาเมนเมนฟูโตเหมือนพี่แต่ก็หลักมาเฟินเขาด้วยความน่ารักของน้องเอ๊ะหรือความน่ารักของเราเอ๊ะไม่ใช่ผมมีรูปให้ทุกคนดูนี่จะ ถือว่าคนแรกถือว่าคนที่ดูไลน์นี้นะนนนจะได,ได้ได้ดูรูปนี้เป็นรูปพร้อมนะครับทุกคนนี่คือห้าสี่สามสองมาแล้วอีที <c oughs> ตัวใหม่อีทีตัวใหม่นะครับอีทีนะครัอพีนะครับ, <c oughs> น,รบนี่คืออีทีชอบพูดโต รักน้องขาสั้นผมผมให้ดูอีกรูปหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นรูปที่พี่น้องคู่นี้รักกันเป็นพี่น้องที่เจอกันครั้งแรกเหมือนเป็นพี่น้องที่แบบเขาเรียกว่าไม่เจอกันนานไม่เจอกันนะน้องพี่น้องเลยคิดถึงกันก็เลยเกิดเป็นภาพนี้ครับฮึครูโตบอกของข้าน้องข้าอย่าแตะน้องข้าอย่าแตะแต่คืออยากชอบชอบหน้าครูโตนะทุกคนดูสายตาครูโตเวลามอง อย่ามายุ่งกับเจ้ามนุษย์จริงๆอ่ะแบงค์ไม่เห็นแฟนขับแฟนขับเขาทำรูปพูโตอ่ะเขาติดติ๊กเกอร์อะรูปนี้ไงใช่ป่ะอ่าไม่แน่ใจไม่ใช่แต่ว่ามีรูปรูปที่แบบรูปนั้นองพี่ส่งใครไปปั้นอย่าง้มีป่ะมันมีรูปหนึ่งที่แฟนขับเขาทำเป็นรูปพูโตอ่ะ แล้วแบบเหมือนฟูโตถูกปืนอะแล้วหน้าฟูโตมันได้มากเลยอ่าเมื่อกี้ดูรูปฟูโตไปแล้วครับแต่เขาดูรูปมา finish แต่ให้ดูแแป๊บเดียวนะครับเฮ้ยไม่ได้โอ้โหทำไมน้ำเสียงคุณไม่ให้เลยอ่ะคุณแบงค์น้ำเสียงคุณแบบโอ้โหงงแงได้ไหมอ่ะคุณรักลูกพอแล้วพอแล้วให้ดูแค่นี้ผมไม่อยากให้เห็นความน่ารักไม่ก็เดี๋ยวให้เขาไปดูในเพจไงอันนี้เป็นแบบว่านี่นจิ้มอ่าน้ำจิ้มน้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มแจ่วอันนี้น้ำจิ้มแจ่ว น้ำจิ้มแจ่วในเพจมีรูปพี่น่าสนใจใช่ไหมมีคนบอกพี่ภูอินเนอร์มาเต็มพี่ภูเขาเป็นนักแสดงครับตอนนี้ผมกำลังปั้นหน้าเขาอยู่เซฟไรได้ไหมอ่ะเดี๋ยวเขามาดูงืมงามงางายังไงดีนะอุ้ยไม่ไดิค่อยว่ากันค่อยว่ากันค่อยว่ากันนี่แสดงว่าเขาอ่ะดูไนีเท่อะค่อยว่ากัน,น,บบกนค่อยว่ากัน แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะปล่อยเดี๋ยวจะลงรูปน้องมาฟฟินเยอะๆวันนี้ลงรูปมาพู้โตเยอะแล้วเดี๋ยวน้องมาฟฟินขา,ขาสั้นเราจะน้อยใจอุ้ยผมเจอรูปเขาบอกว่าอ,อย่าดองเยอะแอดมาฟฟินแฟนคลับเงาได้ไดเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้เป็นคิวของมาฟฟินครับเดี๋ยวพวกผมจัดก,การให้นะครับเราดูรูปไปแล้วครับมีคนบอกว่าทําไมมาฟฟินอยู่กับพี่สิงห์แล้วมันนิ่งมาก อ่าอันนี้ก็อย่างอ่านี้พวกผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันไม่เข้าใจว่าตอนที่เราเป็นคนป้อนน้ําป้อนนมมันป้อนข้าวแต่มันก็ไม่นิ่งกับพวกผมเลยไม่นิ่งเลยอาจจะเป็นว่าเพราะพี่สิงไม่ได้มีกลิ่นผูโตป่ะเออเนาะอืมแต่ว่าพี่สิงก็เป็นคนแนะนําให้เราอุ้มน้องแบบถูกวิธีนะใช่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 เป็นคนแนะนำเออตั้งแต่ที่พี่สิงแนะนํามาเราอุ้มน้องก็อยู่กับเราเยอะใชิญ เลยๆใช่ครับมัฟเฟ้นจะอยู่เป็นสิ่งที่ค่อนข้างนิ่งเลยแต่รูปนี้คนเห็นหรือเ่าได้เดินมวนะแต่ว่ามัฟเฟ้นตัวมันยาวขึ้นแล้วนะนะมามาตัวแรกๆแบบตัวประมาณฝ่ามือแบงค์อะแต่ตอนนี้เหมือนเหมือนตัวมันยาวขึ้นเยอะเลยอะพี่มิงสวัสดีจ้าไม่เจอกันเลยนะครับ พี่สิงเล่นกับพูโตบ้างไหมพี่สิงเล่นกับพูโตบ้างไหมเราไม่ค่อยได้อพูโตมาเจอเนาะตอนจังหวะนั้นจังหวะมันมช่วงจังหวะพอดีเลยแบบพี่สิงมาเจอมาฟินบ่อย f a มากกว่าเขาบอกอยากเห็นรูปครอบครัวรูปครอบครัวต้องรอก่อนต้องรอก่อนช่วงนี้น้องถ่ายรูปยาเห็นทุกคนชมผิวด่งน้องมากเลยนะทำไมผิว ผิวโดเนียนจังเนียนจริงเนียนจริงอย่าว่าแะไทุกคนอิจฉาเลยรครับ <c oughs> พวกผมยังอิจฉาเลยรครับมาฟ้นอยู่กับคนอื่นอย่างอยู่กับแบงก์ก็ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะแต่ว่าไปอยู่กับปั้นอ่ะจะนิ่งมากกว่าเหมือนมาฟ้นอยู่กับปั้นแล้วจะนิ่งพี่มิงบอกสวัสดีครับสองนุ่มสวัสดีสวัสดีครับสองนุม วันนี้พี่ภูน้องฟินไปไหนวันนี้พี่ภูน้องฟินอยู่บ้านจา่าปกครองกันเองแล้วครับตอนนี้เฮย้ยตะเลเตเข้ามาว่ะเ้ยเราเบื่อตะเลเตแล้วนะทุกคนอย่าลืมเอ้ย,เ,อยเขาได้เห็นอันี้เราไหมอแก้มน้องนั้นดำกว่าใครอะ่ะได้เห็นไหมมีใครได้เห็นแก้มน้องนั้น แก้มน้องนั้นดำกว่าใครของพี่เต้บ้างไหมครับแก้มน้นนางนั้นดำกว่าใครใจพิจิตรถ้าพสุธาอ๋อเดี๋ยวพี่ภูจะเป็นอันนี้ไม่ได้ดลยนะ้องแบบว่าต่างฟูคุณเนี่ยสปอยรูปผมเยอะนะคุณปั้น <laughs> จริงๆคุณเมนรูปผมมเนี่ยคุณเอาดี ปกติปูโตทาไอ้ะปูโตทาครีมไหมคะทาครับทาแต่ว่าเราก็ไม่ได้ทาทุกวันเนาะไม่ได้ทาทุกวันแต่ก็ทาทาเมื่อใครแนะนำมาก็เราก็เพราะว่าเหมือนกับสฟิงก์อะต้องมันเป็นผิวที่แบบอ่อนโยนตอนนั้นจำไม่ได้มีคนแนะนำมานะตอนนั้นที่ใช่เขาบอกให้ทาครีมขอบคุณนะครับเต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 เิเตเขาบอกเขาทีมพูโตอะ เต้อินทกรเต้ขบอกสากทีคู่โตไม่ได้แล้วพี่รูปนี้ต้องพรุ่งนี้นะได้ขอเลยรูปนี้พรุ่งนี้กี่โมงอะกี่โมงกี่โมงพนีอย่าพูดถึงเลยว่าช่วงเช้าเรายุ่งแล้วพี่เมื่ใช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 ่ก็ใช่ใช่ก็ใช่โอ้ยพรุ่งนี้ผมขึ้นอย ผู้โตไม่ได้เป็นอะไรนะครับตอนนี้ผู้โตหายดีแล้วผู้โตไม่ได้เป็นอะไรผู้โตเป็นแค่ลูกหลักของพ่อแบงแลวพ่อคิีแล้วก็เฮียปั้นเฮียปั้นเขาจะไม่เรียกเด็กๆว่าเขาจะไม่ให้เด็กๆเรียกเขาว่าลูกนะเขาจะให้เด็กๆเรียกเขาว่าเฮียแล้วผมชินนะโอ้ยเเขาบอกว่าหน้าพี่แบงแบบ นมงงแบบทำไมล่ะครับคืออะไรเหรอครับอ่าคิดไม่ใช่อ่นผิดพูโตกับมัฟฟินแข่อาบน้ำยาวกันครับโอ้โหอ่ะถ้าเกิดถ้าเกิดแ้ให้ดังพูดนะแปลว่าอันนี้ต้องถามคิด เพราะว่าคิดจะเป็นคนอาบน้ําทั้งสองตัวใช่อืมคิดจะเป็นคนอาบน้าให้เด็กๆหน้าแมงมันยืดยืดคืออะไรอ่ะบิดยืดยืดยังไงอ๋อนี่นไงคางพี่รอรอคางไม่ยืดแล้วไม่ยืดแล้วไม่ยืดแล้วเคยเจอประสบก,การณ์น้องๆเรียกชื่อไหมคะฮะไม่ไม่ยัง เป็นยังไงหรอยังไงเรียกแบบพ่อแบงค์เนี่ยอย่างนั้นก็วิ่งแล้วครับอย่างนั้นเท่าไหแล้วยังแล้วยังไงอ่ะคืออะไรไอ่ะมายังไงคือการที่น,อน้องเรียกเหมือนร้องเรียกเนี้ยหรอ <c oughs> หดูคุณตเตะเขาแฝงไม่ได้ยืดเปล่าเหมือ,อนจะอ้วนเขาแสบนะเ <c oughs> ข,าตา,ขาตามมาสึกเ <c oughs> ขาแสบนะทุกคน เอาดีเอาดีโทรหาเขาหน่อยดีกว่าอดีวกว่าท,ทุกคนเขาเดินในรอในรอเขารอทุกคนครับถ้าเกิดเต้เขาไม่รับเราเราจะเปิดคลิปนี้ให้ทุกคนดูมันต้องขางหน้านี้เต้นั้นดำว่าใครใจที่จนถ้าพาส้า ดวงที่ไทยนดวงแงตาจะดุตะลานจดาวดา้วยไงเอาจริงเอ้ยขอสิบนาทีนั่งรถอยู่โอ้ยไม่ไรเตดูรูปนี้ก่อนเพื่อนเพื่อนดูรูปนี้ก่อนมองวนมองวนจ้ามองวนจ้าทุกคน <laughs> เตม้มนชอบทำหน้านอ,ยอย่างเงี้ยแบบมองบนใส่พวกแบงค์แกงพี่เตมาก ทุกคนมันจะโบกให้นะอ่ะเดี๋ยวเขาจะน้อยใจยิ้มซะหน่อยให้เขายิ้มัะหน่อยเดี๋ยวเขาจะน้อยใจอ่าพอพอเราเราดูรูปกระเสร็จแล้วเราก็มาดูรูปนี้ต่ออีกรอบนึงเพื่อนผมชื่อเตนะครับ อุปนิสัยส่วนตัวชอบมองมันตลอดเวลามีคนบอกว่าแฟนแกแฟนกันนั่นแน่น่าจะตีกันตายนะครับทุกคนเออเอ๊ยเขาบอกว่าลองเอาโทรศัพท์ดูแล้วเองภาพมันยืดหนปั้นลองดิ เหมือนอ๋อเหมือนตอนนั้นที่อต้องหน้าแน่เลยลองดูนยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวขอลองเดี๋ยวไม่ยืดปะก็ไม่นะไม่นะไม่ยืดนะอ้วนไม่ยืดหน้าพี่ใกล้จองอ่ะอ๋อ เขาบอกว่าเหมือนมาอวดแฟนมากกว่าพี่ดูทำสายตา <laughs> ตยังไงดีนะยังไงดีนะเตใช่ไหม่วงนี้มันรู้สึกหน้าแบงอ้วนมากเลยหรือว่าแบงอ้วนมาอยู่แล้วอ่ะเขาบอกไม่อ้วนนะข้าหน้าผมมันก็เหมือนกับอ้วนไป <laughs> ใช่ครับอายุเท่าคิดครับเพราะว่าเรียนรุ่นเดียวกันมาเลยอ่าแบงอยู่หอวังหอวังรุ่นสี่สิบสองครับน,นี่แสดงว่าต้องเป็นรุ่นน้องหอวังแน่เลยใช่ไหมครับ บ้านมีคนถามว่าคาโบนนร่าคิดเป็นไงบ้างอร่อยมากครับพี่ไม่ได้กินเน่ยเสียใจวัานนั้นเพื่อนงง่อนได้นะ <laughs> กลับมาแต่ว่าปลาเพื่อนทําไห้กินหน่อยไม่ต้องเลย <laughs> <laughs> ไม่ต้องเลย <laughs> ไม่ต้องเลย <laughs> ตอนทําให้กินเนี่ยไม่อยู่อ <laughs> สวัสดีครับทุกคนแต่เดี๋ยวแบงค์จะไปแล้วเด้เดอเรามาทักทายกันให้หายคิดถึงกนะันเพราะเราไม่ได้คุยกันนานเลย ทั้งมัฟฟินและพูโตไม่มีตัวไหนโมหมเลยครับลูกๆคมแข็งแกร่งวันนั้นคิดทำคูเบอร์ร่าอร่อยไหมคะอร่อยครับปั้นอ<ม>อบอกว่ารรบบอร่อยแต่ว่าไ,ไม่ไงคือคิดกับคิดกับพี่อ่ะกินเบคอนไม่เหมือนกันอคิดชอบกินกรอบพี่ชอบกินนิ่ม,มได้ครับ เดี๋ยวผมจะไปอาไปตีน้องบ่อยๆนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมว่าจะปล่อยหลายๆรูปนะทุกคนก็อย่าเพิ่งเบื่อครับมาดูความน่ารักของน้องๆหนูๆน้องขี้อ้อนไหมน้องขี้อ้อนเราเฉพาะเจ้าพูโตเข้าลูกตัวเองอเปล่ะผมไม่ปวดทุกคนฟังนะครับฟังจับจับดีๆนะจับอาการดีๆนะครับเพราะจะเข้าจากพูโตก็ผมบอกแล้วว่าผมเมนพูโตห้าสิบเอ็ด เมมาฟินสี่สิเก้าก็มาถึงร้อยเปอร์ซ็นต์นะเผมทำงานครูโตไ่มีความไทยนะครูโตมาก่อนครูโตได้ใจผมไปฮอนแล้วฮะสอนยังไงขอมือได้คนที่เป็นสอนพูโตคนแรกน่าจะคิดถ้าจะไม่ผิดใช่ไหมคิดเป็นคนสอนพูโตก่อนเริ่มขอมืออะไรครับแล้วคิดก็มาสอนพวกแบงค์ว่า เนี่ยให้ทำอย่างนี้เดี๋ยวน้องจะขอมือน้องจะให้มือ,อ,มอเวลากินขนมก็เลยฝึกมาเรื่อยๆแต่คนที่เป็นตัวริเริ่มคิดครับใครเมมาฟินครับผมเนี่ยครับดูแค <มา S 2> ่นี้พอครับจรจ้าให้ดูแค่นี้พอครับเพราะเราจะไม่พูดถึงน้องขาสั้นวันนี้เราจะพูดถึงน้องพุตโตก่อนส่วนพรุ่งนี้เดี๋ยเราค่อยพูดถึงน้องขาสั้นวันนี้เป็นวันของพุตโต ไม่ได้นะครับทุกคนอย่าคิดว่าฟูโตเป็นหมานะครับไม่ได้นะครับฟูโตเป็นแมวนะครับแต่บางทีฟูโตก็เป็นจิงโจ้โอุย้ยจะสี่ทุ่มแล้วอ่ะทุกคนครับเดี๋ยวแบงไปก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราแบงจะมาไลฟ์บ่อยๆนะครับ อย่าลืมนะเข้าไปดูเพจของน้องๆด้วยนะน้องๆกำลังน่ารักเลยเรามาดูเขาเรียกว่านะวีวัฒนาการของน้องๆไปพร้พอมๆกันเพราะเดี๋ยวบางีก็จะอับเรื่อยๆอับเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็เรามาดูด้วยกันว่าน้องเปลี่ยนไปยังไงโตขึ้นหรือยังไงแต่วันนี้เดี๋ยวแบงค์ไปก่อนนะครับผมไปแล้วนะจ๊ะทุกทุกคนบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย,บาย See you นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่